ประดิษฐานบนชั้นสูงที่นี่ แผ่บารมีคุ้มครองพวกเรา อ่อนซ้อนเป็นตาอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเป็นตาอ่อนซ้อนมาเบิ่งสาครแล้วสิสะอ่อนบ้านเฮา บรรจงสร้างจุดรวมใจ แนมเห็นยามใดก็ถูกใจเจ้าเจ้า ที่ฉันได้ยินเสียงพูดเบาๆที่บรรพชนคนคงช่วยกันเป่ากล่อมพวกเขา ให้อยู่ดี
ฟันสองคู่เพศเมียพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมไหมคะ
ยังครับยัง เพศผู้ฟันแท้ไม่เกิน2คู่นะครับพร้อมแล้วนะครับ
สองตัวนะคะ
ครับ
ถ้วยแล้วก็ป้ายค่ะฟันสองคู่เพศผู้นะคะชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ มี ควายที่ ร่วมประกวดจำนวน2ตัวนะคะในรุ่นนี้ค่ะ
ครับและในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านทรงพลใจกลิ่มนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ มอบรางวัลให้กับการประกวดควายไทยสวยงาม นะครับ
ฟันแท้สองคู่เพศผู้นะคะที่หนึ่งค่ะมังกรหยกค่ะเป็นลูกของพ่อสุดยอดมังกรฟ้าแม่เพชรนะคะจากบ้านเกษตรทรัพย์ ควายไทยค่ะ เดี๋ยวฟันสองคู่เพศเมีย ขยับไปอีกนิดนึงนะคะทางทีมงานจัดแถว ฟันสองคู่เพศผู้ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับลำดับที่สองครับ รองชนะเลิศ อันดับหนึ่งครับบิ๊กภูทรครับเชิญครับ บิ๊กภู
แขกผู้มีเกียรติร่วมเป็นสักขีพยานนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งฟันสองคู่เพศผู้ค่ะบิ๊กภูทรค่ะจากปาริฉัตรฟาร์มค่ะ พ่อเบิ้มพันล้านค่ะแม่อุทัยค่ะจากตอเฮงเจริญพืชผลค่ะ
เจ้าของควายนะครับญาติพี่น้องสามารถร่วมถ่ายภาพได้นะครับ
ร่วมถ่ายภาพนะคะแล้วก็เรียนเชิญนะคะ
ครับโอเคครับสวยครับ
สวยแล้วค่ะยืนเลยนะคะ รับรางวัลจากท่านผู้ว่านะคะ
1 2 3
ส่งถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็
โอเคครับสวยงามครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องพิกุลทองนะครับ รางวัลชนะเลิศ
รางวัลชนะเลิศ
ในรุ่นฟันแท้ไม่เกิน2คู่นะครับเพศเมีย
จากตอเฮงเจริญพืชผลนะคะลำดับที่สองค่ะน้องน้ำเพชรค่ะจากบุญศรีฟาร์มค่ะ
โอเคครับ
นิดนึงนะคะ
เชิญท่านผู้ว่ามอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
น้องน้ำเพชรนะคะจากบุญศรีฟาร์มค่ะ
น้องตามฝันครับ ตามฝัน
ตามฝันนะคะ
มาหรือยังครับตามฝัน ยังไม่มาครับยังไม่มา
ขอ